สวยไหมคะถ้าเกิดที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายกดตรงนี้นะคะและอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะนี่ช่องหลักชิคกี้พายคือช่องนี้ ได้ชื่อว่ากล้องวงจรปิด ถ้าเราไม่จับคนร้ายมันก็จะมี
จับสิ่งไม่มีชีวิต นี่อะไรอะไฟ
โอ้ย ทูบ
เฮ้ยเขาปรับมุม
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก่อนตะเกียงไฟ
ใช่แล้วทำไมมาใกล้แบบกล้องวงจรปิดขนาดนี้ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวงกลมสีแดง
ใช่ในขณะเดียวกันน่ะทุกคนจะเห็นภาพ แบบเงาดำๆตรงนั้นน่ะเหมือนคนแล้วค่อยๆเคลื่อนออกไป
ใช่
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เงากลางถนน
ใช่ ทั้งนั้นที่สองคนนั้นน่ะมันไม่เห็นนะเหมือนเต้นอ่ะเหมือนเต้นระบำอ่ะเต้นไปเต้นมาแล้วก็นอนมันเป็นเงาอะไรอ่ะ
โธ่
แต่แต่คนที่จอดรถข้างๆอ่ะคือเขาไม่เห็น
คือเขามองไม่เห็นเลยเหรอ
แต่มันเป็นสิ่งก่อสร้างนะเธออย่าลืม มันอาจจะเหมือนกับเออ
เฮ้ย
โดนทำร้ายหรือว่าแบบในขณะเดียวกันใช
โดนรถชนอย่างงี้ก็ได้เพราะไปกลางถ่นน เฮ้ย น่ากลัว
เฮ้ยขนลุกอ่ะอันนี้อ่ะผวามากหลอนหลอนหลอนมาก
หลอนจริงๆ
ไฟ มันคืออะไรอ่ะ
เขาชี้อะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ ตรงนู้นตรงนู้นก็มองแล้วอ่ะเฮ้ย
ตรงที่มีไฟ
เห็นเป็นแสงวับๆอ่ะแล้วมันอ่ะเฮ้ย ไอ้กวาง เนี่ยไอ้
เฮ้ย
มันคือตัวอะไรอ่ะหน้ามันแบบไม่ใช่กวางไม่ใช่
แสดงว่า
อะเอ้ย เหมือนคนอ่ะ
แสดงว่าไอ้ดิอันนี้คืออ๋อตาเขาสะท้อนแสง
แต่เหมือนคนนะเขาแบบยาวๆหน่อยอ่ะ
คนมีข่าวอย่างนี้เหรอ
โอเค
นี่อะไรอ่ะ
อุโมงค์แน่เลยอ่ะ
เหมือนบ่อน้ำอ้าว
แล้วหายไปไหนอ่ะ
เขาวิ่งไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วเขาเจออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะบางคมอ๋อเพิ่งเห็นเหมือน คนแก่ๆเดินแล้วก็หลังคร่อมอ่ะเธอดูดิ
เฮ้ยแต่แบบผอมมาก
หรือว่าเขาแบบหงายหลังไม่เข้าใจ มองไม่ค่อยชัด เออใช่เหมือนโครงกระดูกอ่ะ
โอ้ย ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
ขับรถผ่าน เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนั้นอ่ะมันเต้นได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
กระจก
เหมือนภาพในกระจกมันสะท้อนในภาพข้างหลังว่ามันมีอะไรดิ้นอ่ะเห็นปะ
ใช่หรือไม่ก็โทษเขาตบกระจกหรือเปล่า
ไม่กระจกมาสะท้อนในภาพข้างหลังเหมือนแบบทุกอย่างมันกำลังเคลื่อนแบบเนี้ย
มันกำลัง หรอเฮ้ย จริงด้วย
เป็นไปได้ไงอ่ะ เหมือนแผ่นดินไหวอะ แต่เขาก็ไม่โชว์ด้านหลังให้เราไง
ใช
มันก็เลยเป็นภาพที่แบบว่าทำให้เรางงแล้วแบบมันไม่ชัดเจนอะ
่ นี่เปลเด็กอีกแล้ว วิเคลื่อน เฮ้ย เธอเห็นอะไรไหมไปเธอเห็นอะไรหรือเปล่า
ก็ใช่ เหมือนมีคนอยู่ในนั้นน่ะแต่มันมีแบบวุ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 บลงไปด้วยนะ
ไม่มีคนนอนแต่ทำไม หุยไปซื้อที่นอนมือสองระวังนะ เผื่อ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
นี่ดูดิ แล้วเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นมือไหม
ฉันเห็นอ้าว เห็นมือสนิ้ว
นิ้วมันแบบ
คือไม่ใช่นิ้วเด็กแล้วเธอ
สองข้างอ่ะ
สองข้างเลยนะ
เขาหายไปแล้ว
แล้วเขา เดี๋ยวนะ
แต่ด้านล่างอ่ะมันแค่เล็กนิดเดียวคือเราไม่เห็นอะไรแล้วมือมันจะอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะ น่ะ
เอ้ยในวงกลมวงกลม เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ดูดิ
ดูดิ นิ้วมันจะโผล่ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
งงอ่ะ น่ากลัวแต่เหมือนมันมีตาด้วยนะทุกคน
มีตาด้วยที่เขาชี้เมื่อกี้
ใหญ่ พอสมควรเฮ้ยวึบเดียวนะวึบแล้วก็หายไปอ่ะ
กางเต็นท์ในป่าเหรอ
เหมือนกำลังจะจุดไฟอ่ะ
เฮ้ย อะไรตัวแดงๆอ่ะ
เหมือนมีคนใส่เสื้อแดงอ่ะเดินไปแล้วก็แบบแต่แค่แวบเดียวเองอ่ะแล้วก็หายอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ขนคิงลุกเลยเจ้า
ตัวเขาแดงหมดเลยอ่ะ
เหมือนเดินแบบกระเพกกระเพกอ่ะ ดูดิ
ดูเขาห้าว
อย่านะเหมือนแบบอย่านะ
ไอ้
ก็ต้องวิ่งหนีสุดท้ายก็ต้องวิ่งหนี
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมีข่าวด้วย
แล้วทำไมกลายเป็นตัวนั้นอ่ะเฮ้ยทำไมหลายตัว
เอ้า เฮ้ยหลายตัวเลย
เดี๋ยวก่อนนะนี่เฟกหรือเปล่า แต่มันน่ากลัวมากเลยนะในป่าด้วยนะ
ใช่
ดึกๆแบบเนี้ยไม่ควรจะอ้าย โอ้ด
ดูดิ
เฮ้ยเอาจริงนะ เฮ้ย ขนลุกอะ ดูดิแล้วปากมันแบบเหมือนสัตว์อะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่ ดูตัวนี้ดิ ตาแดง หน้าแดง
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะมีคนโทรมาไม่เป็นไรดูต่อ
โอ๊ยผมสวย
ฮัลโหลผมสวยฉันกำลังดูวิดีโออยู่อ่ะมันขนลุกมากเลยอ่ะ
ใช่ มันน่ากลัวมากเลยนะ
พอแล้วพอแล้วเฮ้ย เฮ้ยเลื่อนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลายมือใครอ่ะ
เหมือนมีมือมาแตะอ่ะ เฮ้ย
อันนี้ญี่ปุ่นใช่ไหมเธอ
ใช่
แบบประตูเลื่อนไปเลื่อนมาอุ้ยเอาแล้วเขาแล้ว
อะไรอ่ะ
เธอดูสิคนเนี้ยเขากลัวเขากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไฟดับ โอ้ยฉันก็กลัว
ร้องไปด้วยนั่นไปด้วย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มัน มัน โอ้ยฉันไม่กล้าดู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  โอ้ย หมดหรือยังหมดหรือยัง
หมดแล้วใครกล้าดูบ้าง ว้าวปักปักปัก ผู้หญิงคนนั้น
โอเค
พร้อมไหม
จมูกฉันลงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย บันไดแล้วเจ้าพ่อ
หอพักเหรอ
บันไดแต่บันไดอะไรไม่รู้ทุกอย่างที่เป็นบันไดคือฉันกลัวมาก เฮ้ยเห็นเท้าคนด้วยอ่ะแต่จู่ๆทำไมไฟมันเปิดแล้วก็ไม่ไม่ไม่โผล่ออก่มา
เฮ้ย ใช
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ หวีผม หวีหวี
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเงินไม่ไป
ใช่
แล้วทำไมมีประตูบ้าน
มันยังหวีผมอยู่แต่เด็กคนนั้นมันลุกไปตั้งนานแล้วนะ เฮ้ยมันไปได้ยังไงอะ
ทุกๆครั้งอะเวลากลางคืนอะเขาบอกห้ามหวีผมหรือว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เดินผ่านกระจกใช่
เฮ้ย
หรือมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราอะไม่คาดคิดอะเกิดขึ้น
เฮ้ยไม่ได้ละ
เฮ้ยเงาอะไรอะ
โอ๊ยสนามเด็กเล่น
เนี่ยเหมือนมีเงาคนแบบกำลังจะขึ้น
ใช่ เหมือนมีเงาคน
หรือว่าเด็กอะมันมันเคยตกแล้วก็เสีย ที่นั่นแล้วก็ก็เลยกลายเป็น
เนี่ย วิญญาณนี้เหรอ
วิญญาณเฝ้าแบบ
เฮ้ย
เฝ้าสนามเด็กเล่น เฮ้ย
ก็เป็นไปได้นะ
แต่มันก็มีเหตุการณ์แบบที่เราไม่คาดคิดอ่ะมันมีคนตกแล้วก็ไม่กลับมาแล้วก็มี
ก็มี
เยอะแยะถมเถไป เฮ้ยต้นอะไรอ่ะทำไมสั่นอยู่ต้นเดียว
อุ้ย อะไรอยู่ในพุ่มไม้
เฮ้ยหมี
โอ้ หมีตัวใหญ่มาก อ้าว
อ้าว
คือเขาตกใจเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ หมี หรือว่าคนนี้มันเห็นแต่เหมือนหมีอ่ะ
ใช่เหมือนหมี
ใช่ คือแบบจะต้องวิ่งหนีแบบสุดชีวิตอ่ะเพื่อที่จะได้เอาตัวรอด
ใช่
แต่หมีอ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะทุกคนมันไม่สามารถที่จะแบบอันนี้ได้อ่ะน่ากลัวนี่ถ้าเราเจอแบบกับตัวนี่ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งหนีทันหรือเปล่าแล้วอันนี้ห้องปฏิบัติการแล้วนายคนนั้นก็คือมิสเตอร์บินไม่ใช่
อ้าว
Space Room Spare Room Space Room อะ
เป็นหุ่นเมื่อกี้เป็นหุ่นไม่ใช่เหรอ
อะไรอะ เดี๋ยวนะนี่คือทดลองหมดเลยเหรอ เฮ้ย ตีสี่อะทุกคนดูดิ และนี่สองคนนี้คือแบบว่ามันนอนเฝ้า แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับเลยอะ
ไฟดับ
เออ
แล้วสองคนนั้นน่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์เขาเตือน
นี่เขาบอกว่าสองคนนี้เหมือนเขาจะแบบไล่พิสูจน์ว่ามันมีอะไรอะไรเงี้ย
เฮ้ยไปแล้วอะ
ก็เขาก็จะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมีลูกบอลเต็มไปหมดเลยอะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวโดนล็อกไปแล้วเธอ
เฮ้ย เดี๋ยวกันนะจากที่มันเป็นหุ่นแล้วทำไมกลายเป็นอันนี้ล่ะเฮ้ยดูสิมันร้องมันหัวเราะด้วยเลยเอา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 อ้าว
ใช่ เฮ้ยน่ากลัว
ขนลุกอ่ะ
แล้วทำไมจู่ๆในห้องลูกบอลเต็มไปหมดเลยอะ
ก็นั่นน่ะดิ
ในป่า
ในป่าเหมือนกระท่อมอ่ะใช่ไหม
อ่ะ เธอเห็นอะไรไหมอะ เฮ้ยต้นไม้มีมือเหรอ
ไม่กระรอก
เฮ้ยเธอเห็นไหม
เหมือนมีคนอบต้นไม้แล้วก็ค่อยๆอ่ะ
ใช่ ถ้าเป็นคนนี่ต้นไม้พอจะบางตัวเขาได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
มันก็ใหญ่อยู่เนาะใช่ไหม แต่ใครจะไปทำอะไรตรงนั้นอะตอนกลางคืนอะ
ใครอ่ะ กลางคืนแต่มือเหมือนมือผู้หญิงอ่ะ
ใช่แล้วก็ขาวด้วยอ่ะ อ้าวโครงกระดูกหรือเปล่า
เฮ้ยนี่นี่มันไม่รู้จะเอเลี่ยนหรือไงเธอ เธอ เดี๋ยวก่อนมันเหมือนไอไอไอตั๊กแตนอ่ะมันไม่ใช่ตั๊กแตนแมลงป่องอ่ะ
แมงปอ
หัวแม่ เออแมงปออ่ะใช่
มันแมงปอ
แต่ก็เหมือนตั๊กแตนแบบตั๊กแตนใบไม้กิ่งไม้นั่นน่ะ เออเหมือนนะ แต่ดูไปดูมาเธอรู้ไหมว่ามันเหมือนใครอ่ะฉันว่ามันเหมือนพนิเจนะ
พานิเจียคือใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่แค่คิดสภาพอะว่าถ้าชื่อประมาณนี้มันต้องแบบเป เป็นโครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าแบบ
คู่รักแบบว่าตอนแรกฉันอิจฉานะแบบว่าหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้
ใช่ แต่ว่า
มแต่ว่าเธอดูสิ
เฮ้ย แต่พอดูดีๆอะ ข้างหลัง
เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดก็คือ ไม่ผู้ไม่ห่วงผู้ชายก็ห่วงผู้หญิงอ่ะ
ใช่
เรื่องแบบนี้
ตาโตมากผมยาว
เขาอาจจะต้องห่วงผู้ชายที่แบบไปมีแฟนใหม่ก่อนหน้านั้นอ่ะเขาอาจจะเป็นแฟนผู้ชายคนนี้ก็ได้แต่เราอ่ะไม่รู้แต่ขนลุกมากเลยอะเธอ
ใช่ ใช่
คือแบบมันห่วงอ่ะ
เฮ้ย เธอดูนี่ดิ
ห่วงห้อง อันนี้ระเบียงสูงน่าจะเป็นแบบ
กี่ชั้นอะหนึ่งสองสามสี่
น่าจะเป็นพวกโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่งั้นก็เป็นแบบ
ชั้นที่ห้าเลยนะ โรงแรมเหรอ
โรงแรมโรงเรียนไอโรงทั้งหมดนั่นแหละ แต่ไม่ใช่โรงอาหารอ่ะ
เออ
ไม่ใช่โรงเพาะชำด้วย เฮ้ยน่ากลัว เธอมันเหมือนกับแบบมันกำลังมองมาเหมือนขอความช่วยเหลือ เฮ้ยขนลุกอ่ะอ่ะ
แต่ ทำไมแต่ไฟสว่างมากเลยนะเมื่อกี้
อันนี้เขาบอกว่าให้ดูที่
ลูกศร
ลูกศรอ่ะทุกคนดูที่ลูกศรอีกทีนึงนะเอาลูกศรขึ้นอีกทีนึงสิอ่ะตรงนั้นอ่ะเห็นอะไรหรือเปล่าเห็นแล้วจ้ะหน้าขาวๆแต่ฉันไม่แน่ใจว่าทำไมมาผุดผุดโผล่โผล่มันเป็นผีกะกะ นั่นอะ
เฮ้ย
แล้วแบบ วุบวุบวุบอะ
ใช่ เร็วมากเลยนะ
ใช่ทุกคนโอเค slow-mo ทุกคนดูที่ลูกศรสีแดงนะ
เขาพลางตัวได้เหรอ อยู่ๆก็แบบไป
อำพรางอำพราง
อำพรางแบบไปแวบแวบแวบอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นพวกแบบ ปีศาจป่าหรือว่าคนป่าอ่ะอันนี้เด็กผู้หญิงคนนึง
เฮ้ย
ก็เดินถือของแล้วเหมือนคุยกับใครอ่ะอ้าวคุยกับใคร
อ้าว เขาคุยกับใครอ่ะ เฮ้ย
อ้าวแล้วอ้าว
เอา
เหมือนโดนดึงไปอ่ะเหมือนโดนดึงขนมอ่ะ
ใช่
เหมือนมีคนแย่งขนมเขาอ่ะ แล้วก็แบบคุย
เอาเอาเอานั่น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 
เอ้าดึงแล้วเอ้า
เอาแล้วตัวเองยื่นให้พอเขาจะเอาก็แบบ แต่ว่า
ไม่เหมือนแบบแค่ของชั้นของชั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนโดนดึงอ่ะ
ใครกันนะ
มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ เด็กมันเห็นอะแต่พวกเราไม่เห็นแต่ว่า
ใช่
มัน Amazing มากเลยนะกล้องมันจับ
เธอเคยเห็นไหมเวลาลูกเธอคุยคนเดียวอย่างเงี้ย
เออเคยมีเดี๋ยวกันนะ
ใช่ บางครั้งแล้ว
อ้าย
อุ๊ย
เฮ้ย
อันนี้เหมือนตึกเมื่อกี้ป่ะ
รองเท้า ใส่รองเท้า จะไปไหนอะแต่ตอนนี้มันเหมือนเวลาดึกแล้วปะกลางคืนอะเขาไม่ให้ออกบ้านนะ ไปไหนล่ะ เนี่ยมืดตื้อตื่อเลย แต่บ้านแบบโล่งเวอร์อะแบบบรรยากาศดูวังเวงมากเลยอะ แล้วผ้าม่านสีแบบลูกไม้อุ้ย จู่ๆประตูปิดเองว่ะ โอ้ยตรงนั้นไม่มีเหมือนผู้หญิงชุดขาวทุกคนในลูกศรสีแดงอะ เห็นปะถ้าไม่เห็นนะดูอีกทีนึงแต่ว่าแบบตัวเขาเตี้ยมากเลยนะ เป็นแบบผู้หญิงใส่ชุดสีขาวแล้วก็ผมดำบังหน้าอุ้ยแล้วจู่ๆประตูก็ปิดเองอะแสดงว่าก่อนเขาจะลุกไปเขาอาจจะได้ยินเสียงหรือว่ารู้สึกถึงแบบอะไรบางอย่างแล้วเขาก็เลยไป อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ บันไดเหรอ มีหน่าใช่บันไดแล้วจะเดินขึ้นไปยังไง อุ้ย อุ้ย ประตูเปิดเอง แล้วเมื่อกี้ก็มีหน้าคนอะไรก็ไม่รู้โผล่มาตรงนั้นเนี่ยดูดิซูมเข้าไปแล้วอะ ทำไมเขาจ้องอยู่อะ แบบค่อยๆโผล่หน้าออกมาอย่างเงี้ยอุ้ย แล้วทำไมเราจะต้องไปล่าท้าผีด้วยอะแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้หรอ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดตอน สิบโมงสี่ทุ่มอุ้ย อุ้ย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 เฮ้ย อ๋อ คนวะ จะน่ากลัวมากเลยอ่ะเขาปกติปะ แต่เหมือนไม่ใช่คนทั่วไปนะเหมือนแบบ เหมือนเป็นอะไรบางอย่างอ่ะแต่อันนี้อ๋อสามสิบเอ็ดเออฮาโลวีนทุกคนเป็นวันฮาโลวีนแล้วอาจจะแต่งตัวเป็นฮาโลวีน บอกว่ามีบางคนแบบตรงนั้นอ่ะมีคนนั่งถัดจากเขาไป แล้วเขาก็ชี้ให้ดู แต่เขาบอกมันไม่มีใครอยู่เลยนะ แล้วเขาเห็นอะไร อ๋อเขาแบบอยู่บ้านคนเดียวอ๋อ แต่ในทีวีอ่ะมันมีคนนึง ที่มันอยู่ถัดจากเขาแต่เมื่อกี้เขาแพนกล้องไปแล้วมันไม่มีใคร เฮ้ย แสดงว่าเราแบบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ใช่ไหม Shower face God is good โอเคแบบเหมือนว่าไปล่าท้าผีในบ้านหลังหนึ่งแต่เหมือนจะมีแบบผู้หญิงคนนึงอ่ะอยู่ที่นั่นด้วย แล้วเขาก็ไปเจอผู้หญิงคนนั้นเหรอ จังหวะนี้จังหวะแพนกล้องไปนี้เราจะเจอ กับ อะไร ฮู้ เฮ้ยเป็นหน้าแบบหน้าขาวๆอ่ะหน้าแบบผมสวยเลยอะเป็นแบบคนหน้าขาวๆไม่มีผมนะ อันนี้ขับรถอ๋อเป็นมุมแบบมุมในรถกับมุมข้างหน้า ตอนกลางคืน โอ้ ชนปะ แต่ข้างหลังไม่มีใครนะ ดูดิ มุมด้านหลังอะไม่มีไม่มีใครเลยแล้วรถที่ตามหลังมาก็ไม่ได้เบรกเหมือนกัน เนี่ยแต่ว่าดูสังเกตดูตรงเนี้ยไอ้แม่มีผู้หญิงแบบเหมือนเดินอยู่อะ แล้วเขาก็หันมามองรถด้วยนะแต่แบบพอพอแบบเหมือนชนปังแล้วพอแบบเราดูกล้องในมุมด้านในรถอะไม่มีใครอะ ตึกร้าง ที่มีแมสมีอะไรกระจัดกระจายถ้ามีแม็กซ์แต่ว่าแบบเพิ่งปีสองปีนี้เองดิ โอ้เมื่อกี้มันเป็นคนเร่ร่อนปะ คือมันก็เหมือนว่ายังมีคนอยู่ที่นั่นน่ะแต่ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือมันเป็นมันไม่ใช่คนน่ะ หายไปแล้วเนอะ แต่ว่าพวกแบบตึกร้างบ้านร้างเงี้ยบางทีมันก็จะมีคนแบบเร่ร่อนเนี่ยไปนอนอยู่ไงเพราะว่าบ้านนั้นก็เหมือนแบบ เจ้าของเขาไม่มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตึก น่ากลัวมากเลยอะบรรยากาศรอบๆดูวังเวงเวอร์ เป็นป่าแล้วก็แบบบ้านนี้น่าจะสักสิบยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่า อะไรอะ ทุกคนเมื่อกี้มีคนยืนอยู่ตรงปากประตูเห็นปะ ไอ้วงกลมสีแดงอะดูดินี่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  เฮ้ย มันไม่มีมันไม่มีหน้ามันไม่มีหน้ามันไม่มีหัวมันไม่มีมันไม่มีผมดูดิ แล้วเขายืนจ้องอยู่อะ แมว เหมือนเขาเห็นบางอย่างอะเหรอตรงนั้นอะนะ มีอะไรอะ อะ งู งู งูในท่อปะ แบบเหมือนแมวมันเห็นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ้าไม่ใช่งู ผม มันคือผม ผมคนอะเนี่ยแต่เขาบอกเขาเปิดดูไม่มีอะไรอะเมื่อกี้มันเป็นลักษณะเส้นผมคน นี่อะไรอะ กระจก เอ้า แล้วจู่ๆก็ดับเหรออ๋อ ก็คือแบบแผ่นกล้องเข้าไปเรื่อยๆแล้วตรงนั้น เฮ้ยมันมี คน อยู่คนหนึ่งอยู่ข้างล่างบ้านแล้วก็จ้องเราอยู่ เฮ้ยถ้าอยู่บ้านแล้วเจออย่างเงี้ยมันก็ สยองแย่เอ้ยแต่นี้เขาตามไปในป่าด้วยนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงผมยาวอ่ะแต่เขาดูท่าทางผู้หญิงคนนั้นดูเศร้ามากเลยนะทุกคนดูดิ เฮ้ย มันวิ่งไล่เหรอหนีสิหนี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  ทุกคนว่าเขาจะหนีรอดปะรอดหรือไม่รอดนะคอมเมนต์บอกผมสวยนะผมสวยว่ารอด มันขับรถ แล้วก็มีบางอย่างโผล่มาจากในน้ำ ผีพรายหรือเปล่า ตรงนั้นคือน้ำใช่ไหม หรือมันเป็นแค่เนินลงไปอะแต่ตามันแบบตาเรืองแสงนะ อ้าวแล้วตอนตอนแรกอยู่ตรงนู้นในน้ำแล้วจู่ๆก็โผล่มาอยู่ตรงนี้เหรอ แต่ว่ามันไม่น่าจะวาร์ปได้เร็วขนาดนี้ป่ะ คือรถอะมันต้องเร็วกว่าคนอยู่แล้วอะ อุ้ย มันคือตัวอะไรมันเป็นตัวแบบขนาดเหมือนไซส์เท่าหมาแต่มันมีหน้านะมีหน้าหน้าคนอะแต่ตัวมันแค่นี้เองอะแต่จะมีสี่ขานะ ผู้ชายคนนี้ไปสำรวจอยู่ที่เหมืองแห่งหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้มันยังดูเป็นกลางวันอยู่เลยตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วหรือเพราะว่ามันมืด อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนแบบเหมือนคนเร่ร่อนแต่หน้าแบบเหมือนหน้าเป็นแผลด้วยนะตรงเนี้ย แล้วก็เหมือนอาศัยอยู่ที่แบบ บ่อตรงเนี้ยแต่ว่าแถวนี้ก็มีนะคนเร่ร่อนอ่ะแล้วเขาก็อาศัยอยู่ตามกองอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ไม่น่าใช่ผีอ่ะเหมือนแบบเหมือนยังคุยด้วยแล้วเขาก็ยังพยักหน้าแบบ ใช่ใช่อะไรเงี้ย ทุกคนว่าคลิปในคลิปทั้งหมดเนี้ยอันไหนน่ากลัวที่สุดคอมเมนต์บอกผมสวยด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า